สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว ATSAWARAT SONGPANG รหัสนิสิต 632081087 ค่ะ คณะนิติศาสตร์ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ มาตรา 83 84 86 อยู่ในกลุ่มที่ 4 ค่ะ
มาตรา 83 ในกรณีความผิดใดเกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ผู้ที่ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันเป็นตัวการ ต้องระวางโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ค่ะ ต่อมานะคะ มาตรา 84 ผู้ใดก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิด ไม่ว่าด้วยการใช้ขู่เข็ญจ้างวาน หรือยุยงส่งเสริม หรือด้วยวิธีอื่นใด ผู้นั้นเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิด ถ้าความผิดมิได้กระทำลง ไม่ว่าจะเป็นผู้ถูกใช้ไม่ยอมกระทำ ยังไม่ได้กระทำ หรือเหตุอื่นใด ผู้ใช้ต้องระวางโทษเพียง1 ใน 3ของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ถ้าผู้ถูกใช้ได้กระทำความผิดนั้น ผู้ใช้จะต้องรับโทษเสมือนเป็นตัวการ และถ้าผู้ถูกใช้เป็นบุคคลอายุไม่เกิน 18 ปี ผู้พิการ ผู้ทตุภาค ลูกจ้าง หรือผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้ใช้ ผู้ที่มีฐานะยากจน หรือผู้ที่ต้องพึ่งพาผู้ใช้ เพราะเหตุป่วยเจ็บหรือไม่ว่าทางใด ให้เพิ่มโทษที่จะลงแก่ผู้ใช้กึ่งหนึ่งของโทษที่ศาลกำหนดไว้สำหรับผู้นั้น มาตรา 86 ผู้ใดกระทำด้วยประการใดอันเป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกในการที่ผู้อื่นกระทำความผิดก่อนหรือขณะกระทำความผิดแม้ผู้กระทำความผิดจะมิได้รู้ถึงการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกนั้นก็ตาม เป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดต้องระวางโทษ2 ใน 3ส่วนของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดที่สนับสนุน ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแนวข้อสอบนะคะ ของมาตรา 83 84 86 นะคะ ข้อที่ 1 สุขโกรธแค้นกรดสุขอยู่ในระหว่างตัดสินว่าจะฆ่ากรดหรือไม่ โจก็ต้องการฆ่ากรด โจไม่ทราบว่าสุขโกรธแค้นกรดอยู่โจได้ว่าจ้างให้สุขไปฆ่ากรด สุขตกลงไปฆ่ากรดตามที่โจจ้างสุขไปหาจอนที่บ้านเพื่อขอยืมอาวุธปืนไปยิงกรด สุขเห็นจอนกำลังทำความสะอาดอาวุธปืนอยู่พอดี สุขได้บอกวัตถุประสงค์กับจอน แต่จอนไม่ให้สุขยืมปืน และได้วางปืนไว้บนโต๊ะแล้วเดินเข้าไปข้างในบ้านเพื่อหยิบของสุขจึงหยิบเอาอาวุธนั้นไปเพื่อยิงกรดระหว่างทางพบจุ๋มจิ๋มทราบว่าสุขจะไปยิงกรดจึงพาสุขไปส่งที่บ้านกรดและคอยสังเกตการณ์อยู่หน้าบ้านกรด เมื่อสุขยิงกรดตายแล้วได้หลบหนีไปพร้อมกับจุ๋ม ดังนี้การกระทำของโจ จอน และพุ่มได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดของสุขในฐานะใด และต้องรับผิดทางอาญาหรือไม่ แนวคำตอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 84 86 มาตรา 83 ในกรณีความผิดใดเกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ผู้ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการ ต้องระวางโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น มาตรา 84 ผู้ใดก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิดไม่ว่าด้วยการใช้ขู่เข็ญจ้างวานหรือยุยงส่งเสริม หรือด้วยวิธีอื่นใด ผู้นั้นเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิด ถ้าความผิดมิได้กระทำลงไม่ว่าจะเป็นผู้ถูกใช้ไม่ยอมกระทำ ยังไม่ได้กระทำ หรือเหตุอื่น ผู้ใช้ต้องระวางโทษเพียงหนึ่งในสามของโทษที่ได้กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ถ้าผู้ถูกใช้ได้กระทำความผิดนั้น ผู้ใช้ต้องรับโทษเสมือนตัวการ และถ้าผู้ถูกใช้เป็นบุคคลอายุไม่เกิน 18 ปี ผู้พิการ ผู้ทุพพลภาค ลูกจ้าง หรือผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้ใช้ ผู้ที่มีฐานะยากจน หรือผู้ที่ต้องพึ่งพาผู้ใช้เพราะเจ็บป่วยหรือไม่ว่าทางใด ให้เพิ่มโทษที่จะลงแก่ผู้ใช้กึ่งหนึ่งของโทษที่ศาลกำหนดสำหรับผู้นั้น มาตรา 86 ผู้ใดกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกในการที่ผู้อื่นกระทำความผิดก่อนหรือขณะกระทำความผิด แม้ผู้กระทำความผิดจะมิได้รู้การช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกนั้นก็ตาม เป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิด ต้องระวางโทษสองในสามส่วนของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดที่สนับสนุน ประเด็นวินิจฉัยนะคะ 1. การกระทำของสุขต่อกรดได้กระทำโดยเจตนา การกระทำของสุจึงเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 วรรค 1 และวรรค 2 2. การกระทำของโจเข้าลักษณะเป็นผู้ใช้โดยประมวลกฎหมายอาญามาตรา 84 หรือไม่ 3. การกระทำของจรเข้าลักษณะเป็นตัวการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 หรือไม่ 4. การกระทำของจิ๋ม เข้าลักษณะเป็นผู้สนับสนุนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 86 หรือไม่ คำตอบนะคะ โจก่อให้สุขกระทำความผิด โจต้องรับโทษฐานเป็นผู้ใช้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 84 จอนไม่มีเจตนาช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกสุขก่อนหรือขณะกระทำความผิด จอนจึงไม่มีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 86 ฉิมมีเจตนากระทำร่วมกับสุข ฉิมต้องรับโทษฐานเป็นตัวการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 ค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 2 สอนและแสงร่วมเดินทางไปกับนพเพื่อไปยิงแก้แค้นโก้ ซึ่งเคยยิงนกมาก่อน โดยสอนและแสงทราบดีว่านพนำอาวุธปืนไปด้วย พอเจอก้อง นพใช้อาวุธปืนยิงก้องโดยเข้าใจว่าเป็นโก้ ดังนี้ สอนแสงและนพต้องรับผิดทางอาญาอย่างไรหรือไม่ แนวคำตอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 วรรค 1 59 วรรค 2 มาตรา 61 83 มาตรา 59 บุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนา เว้นแต่จะได้กระทำโดยประมาทในกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้ต้องรับผิดเมื่อได้กระทำโดยเจตนาหรือเว้นแต่ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยแจ้งชัดให้ต้องรับผิดแม้ได้กระทำโดยไม่มีเจตนา การกระทำโดยเจตนาได้แก่การกระทำโดยรู้สำนึก ในการที่กระทำและขณะเดียวกัน ผู้กระทำประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลของการกระทำนั้น มาตรา 61 ผู้ใดเจตนาจะกระทำต่อบุคคลหนึ่ง แต่การกระทำอีกบุคคลหนึ่งโดยสำคัญผิด ผู้นั้นจะยกเอาความสำคัญผิดเป็นข้อแก้ตัวมิได้กระทำโดยเจตนาหาได้ไม่ มาตรา 83 ในกรณีความผิดใดเกิดขึ้น การกระทำของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ผู้ที่ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการต้องระวางโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น กรณีตามปัญหา การที่นพใช้อาวุธปืนยิงก้องโดยเข้าใจว่าเป็นโก้ ถือว่านพมีเจตนากระทำต่อโก้ แต่ได้ไปกระทำต่อก้องโดยความสำคัญผิด นพจะยกเอาความสำคัญผิดเป็นข้อแก้ตัวว่ามิได้กระทำโดยเจตนาหาได้ไม่ นพจึงต้องรับผิดฐานกระทำโดยเจตนาต่อก้องตามมาตรา 61 หลักเกณฑ์การเป็นตัวการมีดังนี้ 1. ต้องมีการกระทำอันเป็นความผิด 2. ต้องมีบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป 3. การกระทำร่วมกันขณะกระทำความผิด 4. มีเจตนารวมกันในขณะกระทำความผิด ศรและแสงมีเจตนาร่วมกับนพฆ่าก้อง ศรและแสงจะยกเอาความสำคัญผิดของนพมาเป็นข้อแก้ตัวมิได้เจตนาฆ่าก้องไม่ได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 วรรค 2 และมาตรา 61 ศรและแสงมีเจตนาร่วมกันกับนพ ศรและแสงได้กระทำกับนพแล้วเพราะศรและแสงได้ร่วมเดินทางไปกับนพเพื่อยิงแก้แค้นก้องโดยเข้าใจผิดว่าก้องเป็นโก้ซึ่งเคยยิงนพมาก่อน และศรและแสงทราบดีว่านพนำอาวุธปืนติดตัวไปด้วย ศรและแสงได้กระทำร่วมกันและเจตนาร่วมกับนพแล้วศรและแสงต้องรับผิดฐานเป็นตัวการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 สรุปนพจึงต้องรับผิดฐานกระทำโดยเจตนาต่อก้องตามมาตรา 59 วรรค 2 และมาตรา 61 ศรและแสงต้องรับผิดฐานเป็นตัวการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 ค่ะต่อมานะคะ ข้อ 3 นายกใช้ปืนขู่บังคับนายขให้ตีศีรษะนายคหากไม่ตีนายกจะยิงนายขให้ตาย นายขกลัวนายกจะยิงตน นายขจึงใช้ไม้ตีไปที่นายค นายคเห็นนายขจะใช้ไม้ตีตนนายคจึงใช้ไม้ที่ถืออยู่ตีไปที่นายขและไม้ได้หลุดจากมือนายคเลยไปถูกนายกด้วย ดังนั้นนายกและนายข นายคต้องรับผิดทางอาญาอย่างไรหรือไม่ แนวคำตอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 67 68 84 มาตรา 67 ผู้ใดกระทำความผิดด้วยความจำเป็น เพราะอยู่ในสถานที่บังคับ หรือภายใต้อำนาจซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนได้ หรือเพราะเพื่อให้ตนหรือผู้อื่นพ้นจากภยันตรายที่ใกล้จะถึงและไม่สามารถหลีกเลี่ยงให้พ้นโดยวิธีอื่นได้ เมื่อภยันตรายที่ตนมิได้ก่อให้เกิดขึ้นเพราะความผิดของตน ถ้าการกระทำนั้นไม่เป็นการเกินสมควรแก่เหตุแล้ว ผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ มาตรา 68 ผู้ใดจำต้องกระทำการใดเพื่อปกป้องสิทธิของตนหรือของผู้อื่นให้พ้นภยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายและเป็นภยันตรายที่ใกล้จะถึง ถ้าได้กระทำพอสมควรแก่เหตุ การกระทำนั้นเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย ผู้นั้นไม่มีความผิด มาตรา 84 ผู้ใดก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิด ไม่ว่าด้วยการใช้บังคับ ขู่เข็ญ จ้างวาน หรือยุยงส่งเสริม หรือด้วยวิธีอื่นใด ผู้นั้นเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิด ถ้าความผิดมิได้กระทำลงไม่ว่าจะเป็นผู้ถูกใช้ไม่ยอมกระทำ ยังไม่ได้กระทำ หรือเหตุอื่นใด ผู้ใช้ต้องระวางโทษเพียงหนึ่งในสามของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ถ้าผู้ถูกใช้ได้กระทำความผิด ผู้ใช้ต้องรับโทษเสมือนตัวการ และถ้าผู้ถูกใช้เป็นบุคคลอายุไม่เกิน 18 ปี ผู้พิการ ผู้พทุพพลภาพ ลูกจ้าง หรือผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้ใช้ ผู้ที่มีฐานะยากจน หรือผู้ต้องพึ่งพาผู้ใช้เพราะเหตุป่วยเจ็บ หรือไม่ว่าทางใด ให้เพิ่มโทษที่จะลงแก่ผู้ใช้กึ่งหนึ่งของโทษที่ศาลกำหนดสำหรับผู้ใช้กรณีตามปัญหาหลักเกณฑ์ของการกระทำการที่จะเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายอันมีผลให้ผู้กระทำไม่มีความผิดต้องประกอบด้วยหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. ภยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายและเป็นภยันตรายที่ใกล้จะถึง 2. ผู้กระทำจำต้องกระทำเพื่อปกป้องสิทธิของตนหรือผู้อื่นให้พ้นจากภยันตราย 3. การกระทำไปพอสมควรแก่เหตุ 4. ผู้ที่จะอ้างป้องกันจะต้องไม่มีส่วนก่อให้เกิดภยันตราย หรือภยันตรายนั้นจะต้องไม่เกิดขึ้นเพราะความผิดของตน การที่นาย ก ใช้ปืนขู่บังคับนาย ข ให้ตีศีรษะนาย ค หากไม่ตี นาย ก จะยิงนาย ข ให้ตาย นาย ข กลัวนาย ค จะยิงตนจึงใช้ไม้ที่ถืออยู่ไปตีนาย ค นาย ก เป็นผู้ก่อให้นาย ข กระทำความผิดด้วยการขู่เข็ญ ซึ่งการกระทำของนาย ข เป็นความผิดตามกฎหมาย นาย ก จึงเป็นผู้ใช้ให้นาย ข กระทำความผิด ต้องรับโทษเสมือนเป็นตัวการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 84 และนาย ก ไม่ได้รับยกเว้นโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 89 ส่วนการที่นาย ข ใช้ไม้ตีไปที่นาย ค ถือว่านาย ข เคลื่อนไหวร่างกายโดยรู้สำนึก และเป็นการกระทำโดยเจตนาประสงค์ต่อผล จึงต้องรับผิดทางอาญาตามมาตรา 59 วรรค 1 และวรรค 2 แต่ถือว่านาย ข อยู่ในที่บังคับหรือภายใต้อำนาจซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนได้ จึงกระทำความผิดด้วยความจำเป็นตามมาตรา 67 วรรค 1 นาย ข มีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษและถือว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวของนาย ข ไม่มีผลถึงนาย ก ด้วย ส่วนนาย ค กระทำต่อนาย ข โดยเจตนาเช่นกันตามมาตรา 59 วรรค 2 และเมื่อผลของการกระทำเกิดขึ้นกับนาย ก ก็ถือว่านาย ค มีเจตนากระทำต่อนาย ก โดยพลาดไปด้วยตามมาตรา 60 แต่นาย ค ไม่ต้องรับโทษทางอาญา เพราะการที่นาย ข ใช้ไม้ตีนาย ค ถือว่ามีภยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย และเป็นภยันตรายที่ใกล้จะถึง เมื่อนาย ค ใช้ไม้ที่ถืออยู่ตีไปที่นาย ข จึงเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 68 สรุป นาย ก ต้องรับผิดฐานเป็นผู้ใช้และรับโทษเสมือนเป็นตัวการตามมาตรา 84 นาย ข ต้องรับผิดทางอาญาแต่ไม่ต้องรับโทษตามมาตรา 67 ส่วนนาย ค ไม่ต้องรับผิดทางอาญา ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ